สวัสดีกับ YouTube กระลิง ชาแนล พบเจอกันอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมนกขุนทองครับ ที่ตัวนี้ต้องบอกว่าฉลาดแล้วก็พูดเก่งมากๆเลยครับ ผมไปพบเจอที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ เมื่อ แปด ปีที่แล้ว คลิปนี้ก็เคยลงนำเสนอภายในช่องอีกช่องหนึ่งของผมไปแล้วนะฮะ เกี่ยวกับพวกรถยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องจ๋า
ทองจ๋า
สวัสดีครับ ทองจ๋า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาสิมา
นั่นไหนนั่นไปนั่นไหนนะ
ไม่อยู่มานี่
นั่นใครนั่นใครนะครับ
นั่นใครนั่นใครอ่ะ
สวัสดีครับ
นั่นใครนั่นใครนั่นใครอ่ะ
สวัสดีครับ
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 น้องจ๋า
ทองจ๋า ทำไมนั่งนี่เราไม่กลัวหา ผมพูดเก่ง